กราบสวัสดีทุกท่าน แนวทางบุกเบื้องต้น Kitchen Mechanic ชั้น 1 ที่ Outback มาแล้วจ้า ชาเซ็กสวัสดีครับ ผมวอนฮะไปเรามาเลือกกันเลยครับผมตอนนี้ Prefase นะฮะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ Prefase นะ เลือกตรงเลือกตัวอะไรเสร็จนะครับผมโดรนเกิดปุ๊บนะ รีบไปหา site นะฮะ แล้วก็ตั้งโดรนนะ เพราะว่าข้อมูลที่คุณมีนะครับผมสามารถที่จะใช้ในเรื่องของอะไรก่อนได้เลยรู้ปะ Attack Pick เว้ยแล้วพอเสร็จปั๊บนะครับผมก็ถ้าเล่นคนเดียวก็ได้ผลแหละเพราะว่าเรามีข้อมูลว่าอ๋อเขาเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับผมเราอาจจะเจออาจจะรู้ไม่ครบ แต่ว่า มุมที่เราเจอเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับผมที่เราสามารถที่จะใช้ Attack Pick นะ Mechanic เนี้ย เป็นเสน่ห์ของตัวฝั่งบุกของ Rainbow นั่นเองถูกปะAction Phase นะครับผมทำให้เราสามารถที่จะคุมเกมได้นะครับผมเล่นได้ดีขึ้นนะฮะมีพื้นที่สามารถจี้ได้ดีขึ้น ที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าประเด็นคือ site ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยในตัวของ Mechanic เองนะครับ กับทางด้าน Kitchen เนี่ย คือเสน่ห์ของมันของ site นี้ถ้าเกิดทีมไหนเล่นเป็นเนี่ยฝั่งบุกเองเนี่ยจะรู้สึกว่าทุกที่มันคือโอกาสหมด แต่ว่าพอจี้เสร็จถ้าเกิดเล่นไม่เข้าจังหวะ หรือว่าไปคนละทางแล้วแพ้ทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตเนี่ยมันจะกลายเป็น site ที่ปวดหัวมากของทางด้านฝั่งบุกที่ มันจะมีของที่ต้องเคลียร์ไปหมดเลย ไปทางไหนก็ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้ทั้งหมดเลย มันเป็นอย่างนั้นแทน ถ้าเรารู้แล้วเราสามารถที่จะพลิกข้อมูลตรงนี้นะครับผมแล้วจี้เป็นทางทางนะแล้วไล่ตัดเป็นทางทาง site เนี้ยเราจะคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นฝั่งรับเองเนี่ยมันต้องโถมา เทของมาหาเราแทน มันจะไม่มีมุมพิเศษพิโสอะไรนะครับผมถ้าเกิดสมมติเราจี้ได้ถูกทาง เป็นมุมที่ฝั่งรับเนี่ยจะโดนเราล็อกรอนะแล้วก็เทของใส่คืนเหมือนกันครับอ่ะเรามาดูนิดนึงนะว่าโครงสร้างเนี่ยทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่า site เนี่ยจริงๆมันขาดกันเว้ย ฝั่งรับเองเนี่ยมันจะต้องทำโดนบังคับให้ทำเชื่อม rotate ออกมานะครับผมให้มันเชื่อมกันระหว่าง2 site นี้ถูกปะดังนั้น reinforce ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น reinforce ที่เป็น reception กับทางด้านฝั่งของ kitchen 2แผ่น ตัวของทางด้านฝั่งของตัว shop นะฮะ mechanic ตรงนี้นะครับผมนะตรงเนี้ยก็คือจะเป็น 2 แผ่นนะครับแล้วก็จะมี rotation เนี่ย1แผ่น ตรงเนี้ยก็จะเป็นทั้งหมด 5 แผ่นแหละนะแล้วที่เหลือ 5 แผ่นเนี่ยจะไปข้างบนก็คือมาปิด hatch นะตรง blue นะเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็น hatch ที่ บึ้มตรง rotation site ตรงนี้เลยนะครับ1แผ่นเอาไว้ยืนในปาร์ตี้แล้วไว้มี rotation นะครับผมมีแล้ว site เพื่อที่จะใช้รอรับคนที่เข้ามาฝั่งเกม ถ้าเกิดเขาเซตแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็น 2 แผ่นทางด้านฝั่งของตัวOffice Supply 2 แผ่น อ่ะเนี่ยแล้ว1แผ่นกันเขาไหลเดินขึ้นมาตรงล่าง garage ถ้าเกิดกรณีต้องไหล อีกเคสหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า reinforce เนี่ยเขาอาจจะไม่มีนะครับแล้วมาใช้ในส่วนของฝั่งปาร์ตี้แทนก็ได้ หรืออาจจะมาใช้บริเวณนี้แทนก็เป็นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า site เนี้ยไม่มีของมันจะโล่งกว่า อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ต้องบอกก็คือเราอาจจะเห็นนะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นไปได้นะก็คือการที่เขามา reinforce ตรงนี้ 2 แผ่นนี้แทนนะครับก็คือเอา reinforce ตรงเนี้ยกับทางด้านของฝั่งปาร์ตี้ออกแล้วมา reinforce ตรงนี้แทนเท่ากับว่าข้างบนเนี่ยมันก็จะมาแค่ปิด hatch กับปิดแค่ตัวของฝั่ง supply ครับความหมาย เดี๋ยวจี้ยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งตอนที่เป็นเรื่องของแนวทางบุกแล้วกันเนาะนะครับจะได้เห็นภาพนะครับผมอ่ะทีนี้ ไปต่อเรื่องของ position แรกนะครับ แน่นอนถ้าด่านนี้มันไม่ได้กลางแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะค่อนข้างไปทางเล็กด้วยซ้ำดังนั้นจังหวะแรกที่เขาจะมาวิ่งมา spawn peek นะครับผมมันเป็นไปได้สูงมาก top back back ล่างนะครับตัว top terrace นะครับผมรอดักเข้าไวรอคนเข้าทางด้าน restaurant ไวข้างบนมาเฝ้านะครับผมในเรื่องของการเจาะฝั่ง blue สามารถสวิงได้นะครับมาปกป้องจังหวะแรก top garage นะครับผมเฝ้านี้เผื่อคนทางด้านของฝั่งบุกอย่างเราเนี่ยเข้ามาไวทางด้านฝั่งของ garage ถูกปะอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเฝ้าบริเวณรอบๆนะครับผมนะบริเวณในส่วนของ Reptile ที่จะเข้ามาฝั่ง restaurant เนี่ยจะมี 1 คนไว้ดู 2 หน้านาน แล้วก็จะมี reception นะครับผมเอาไว้ดูนะฮะปัดเป่าข้างล่าง garage กับทางด้านของ recep ได้ด้วย แล้วก็จะมีคนเฝ้านะฮะตรงนี้ฝั่งของ restaurant นะครับผมหรือว่าจะเป็น garage ล่างได้เช่นกัน 1 คน อันนี้คือตำแหน่งที่เจอบ่อย restaurant ครับผมหน้า kitchen เลย 1 คน ก็ทำได้แบบนี้นะครับโดยปกติก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้แหละนะครับผมเพราะหลักจริงๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเจอว่าคู่ต่อสู้เนี่ยนะเขาอยู่กันไวมากนะครับผมสิ่งที่ต้องทำก็คือคุณจะต้องตัดทางกลับเขาแล้วก็รวบเขาไม่ให้เขากลับได้แล้วค่อยมานวดสายต่ออันนี้ก็ถือว่า work เลย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวแปะโป้งไว้ในเรื่องของแนวทางแล้วกัน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโอเปอเรเตอร์แล้วกันที่เราจะเจอ เนื่องจากว่ามันมี hatch นะครับ ถ้าเกิดเขาเล่นจริงๆนะ ซึ่งก็เห็นน้อยๆเขามีความจำเป็นจะต้องหยิบทางด้านของ Kaid มาเว้ย แต่จริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรเนาะ อ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของทางด้านของอารุณีเอยเป็นทางด้านของวาคิลี่เอยอาซามิเอยโกโยเอยตัวอื่นที่สามารถเล่นได้นะครับผมก็จะเป็นตัว ด้านของมิล่านะครับผมมีเป็นตัวอย่างทางด้านในส่วนของเฟนเลียนะ ตัวของทางด้านของวาเดน เมลูซี่นะคับคานอย่างเงี้ยเจอบ่อย แล้วตัวที่เสริมมาที่จะโซนให้แบบแน่นๆ หรือว่าจะปั่นข้อมูลดีๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกโซลิสครับ จะเป็นพวกของ วิจิลครับ อีล่าครับสโมคครับนะ นี่คือจะเป็น core หลักนะครับผมที่เกิดขึ้น อ่ะ วกกลับไปนิดนึงนะฮะเรื่องของโครงสร้างไว้ทุกคน โครงสร้าง ตรงนี้ที่อย่างที่เห็นกันนะครับผมก็คือว่า พื้นที่สำคัญเนี่ย ที่ฝั่งรับเนี่ยมันต้องดูแลมันเยอะมากนะครับ แต่ฝั่งบุกเองเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องไปปะทะตรงๆเขาเพราะเราเห็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาเอาโอเปอเรเตอร์ที่ผมหยิบมาใช่ปะ ของที่มันจะขวางกับลงกับ barricade เนี่ย คือมันต้องเคลียร์เยอะมากพอสมควรจะฝ่าเข้าไปเนี่ยมันเป็นชั้นชั้นแล้วฝั่งรับจะได้เปรียบ วิธีการง่ายกว่านั้นคืออันนี้ผมเชียร์มากๆว่าให้เล่น vertical ก็คือเราต้องมาเล่นชั้น2นะครับคนน้อยกว่าจังหวะจะเติมขึ้นมาเนี่ยมันมีแค่บริเวณตรงฝั่งของอะไร ตัวของฉลาม ซึ่งเราสามารถที่จะมาชิงจังหวะยึดพื้นที่ได้เลย1ใช่ป่ะ2คือถ้าเกิดจะขึ้นมา garage นะครับฝั่ง garage เองเราก็ถ้าเกิดเราเจาะได้เราก็สามารถที่จะล็อกตรงหน้าต่างนี้รอคนขึ้นได้เหมือนกันจังหวะ2เห็นปะพื้นที่สำคัญตรงนี้เราถึงรวบได้นะครับอันเนี้ยจะเป็นเสน่ห์ของการเล่น แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอีกอันนึงที่คุณสามารถทำได้สมมุติว่าเราฝนตรงนี้มืดๆเลยนะหนึ่งด้าน คุณจะเห็นว่าถ้าเราไม่คิดอะไรมากแล้วเราจะเข้า site เลย ของมันน้อยปะพื้นที่ในการที่เราต้องเคลียร์น้อยปะ น้อยเว้ย ไม่ต้องเคลียร์เยอะเลยเนี่ยก็จะเป็นเสน่ห์เหมือนกัน ใช้วิธีคิดอันนี้อันเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าผมฝนเลยนะ ฝนทิ้งไปเลยนะ ฝนทิ้งไปเลยนะ แล้วเราจี้เข้ามานะครับ เป็นไง เร็วปะ ตัวเข้ามาเนี้ยเร็วปะ เนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงเลยนะครับผมเนี่ยคือเสน่ห์ของมันนะครับผมดังนั้นถึง เน้นตั้งแต่ตอนช่วงต้นคลิปแล้วว่าอ๋อเราอ่ะควรที่จะเน้นพลังให้มันสอดหรือว่าเล่นให้มันสอดคล้องกันเว้ยเพื่อที่จะหวังผลในการกินพื้นที่แล้วก็ตัดคนไปพร้อมๆกันนั่นเองโอเคปะเลยนำมาสู่2แนวทางที่เกิดขึ้นก็คือแนวทางในเรื่องของการตีฝั่งของ Garage กับปาร์ตี้เว้ย Garage กับปาร์ตี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดผมชี้เป้านะก็คือมันก็จะเป็นอย่างนี้ Garage ใช่ไหม Garage กับปาร์ตี้กับปาร์ตี้อ่ะ Garage กับปาร์ตี้อ่ะแบบนี้ วิธีการนะครับวิธีการ Garage กับปาร์ตี้ แล้วก็มาอีกอันหนึ่ง นะให้เห็นช่องทางนะครับ นี่คือจุดหลัก แนวทางของมันก็คืออะไรแนวทางคืออย่างที่ได้เกริ่นไปในคลิปกันก่อนนะครับก็คือหลบเลี่ยงในเรื่องของการ spawn peek ให้ได้หรือลงโทษ spawn peek ให้ได้นะครับแล้วเอาให้ชัวร์นะฮะว่าคุณสามารถที่จะเปิดได้ แล้ว Garage เนี่ยสามารถที่จะกดดันในเรื่องของการทำลายของได้หนึ่งจังหวะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ประมาณสัก3คนถึง4คน พอเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับผมคนที่อยู่บริเวณฝั่ง Garage ตรงนี้เนี่ยนะครับผมหรือจะมีคนที่5ก็ได้ มากดดันเปิดที่เปิดทาง ทำลายของบริเวณนี้ก่อนเบื้องต้นได้ไหม ช็อตตรงเนี้ยจะถึงช็อตสำคัญแล้วครับตรงเนี้ยเราจะรู้ข้อมูลแล้วฮะว่าฝั่งรับเนี่ยเขาจะยืนตรงไหนบ้าง เราใช้ตรงนั้นเนี่ยเลือกเอาว่าเราจะอยากจะตียัดเข้าด้านล่างเลยนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบว่าเปิดเล่น vertical บนลงล่างนะ เรายัดข้างล่างเลยหรือเราจะยัดเข้าข้างบนต่อเลย เป็นสำคัญเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมด แล้วช่วงท้ายเกมเราค่อยเลือกอีกทีหนึ่งครับว่าเราจะ planting หรือเราจะ wipe site ต่อนี่คือไอเดียครับง่ายแค่นั้นเลยฮะจบ โอเคปะ ถ้าเกิดแต่ว่าที่เสริมก็คือว่าถ้าเกิดสมมติคุณเล่น vertical ข้างบนนะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทำได้คิดเผื่อก็คือว่าตัวเจาะเนี่ย คุณสามารถที่จะมาเจาะ hatch ตรงนี้ได้นะเว้ยหรือถ้าเกิดตัวไหนคนไหนที่เล่นเป็นตัวของ Buck ตัวของ Sledge นะคุณสามารถที่จะเล่น vertical นะครับผมนะขุดบนลงล่างใส่ได้ ใส่คู่ต่อสู้ที่เป็นฝั่งรับนะครับในจุดที่มันเป็นฝั่งของ mechanic ได้แล้วถ้าเกิดข้ามมาฝั่งปาร์ตี้คุณก็สามารถที่จะเล่น vertical นะครับผมกดดันนะ ใส่ของคู่ต่อสู้ต่อได้นั่นเองนึกออกปะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวตอนที่อยู่ใน in game เนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปให้ดูนะครับผมเนี่ยเล่น vertical กดดันต่อได้ แบบนี้เป็นต้นโอเคไหม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกครับ ส่วนวิธีที่2นะครับผมจริงๆไม่ค่อยชอบแนะนำวิธีแบบนี้แต่ว่าประเด็นคือผมรู้สึกว่า site เนี้ยมันสนุกกับการ rush มันเป็นการ set rush ครับเป้าหมายของเราก็คือว่าหยิบโล่มาเลยคนสอง <laughs> หยิบ Finka มาด้วย แล้วง่ายที่สุดนะฮะคือการยัด kitchen ครับผมเห็น kitchen ไหมฮะเห็น kitchen นะฮะตรงนี้นี่คือ kitchen นะครับผม สิ่งที่เราทำตอนนี้นะครับผมก็คือเราจะยัดครับ ยัด kitchen ครับ ยัด kitchen ครับ ยัด kitchen ครับ อันนี้อาจจะอ้อมได้นะ แล้วก็ยัด kitchen ครับ เออ อันนี้ยัดเข้ามาครับโฮได้ แล้วก็วกเข้ามายัด kitchen ครับ <laughs> เอา kitchen ให้ระเบิดครับ นี่แหละวิธีการ โดยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นครับผม เว้นแต่ว่าข้อมูลข้างบนคุณเห็นว่าเขามีทางด้านตัวของอะไรนะ เล่น vertical อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่กล้องเนี่ยอาจจะต้องมีเช็คนิดนึงว่าเขาอยู่ในพื้นที่บริเวณของฝั่งกิ้งก่าบริเวณนี้ไหม ชั้นหนึ่งเนาะนะครับหนึ่ง ล่าง restaurant ตรงเนี้ยคุณมีกล้องเนี่ยเผื่อๆไว้ใช่ไหมส่องดูว่าเขา active เนี่ยด้านหน้าขนาดไหน ตัวที่เข้าปะทะตรงนี้อาจจะต้องเป็นโล่นะครับสามก็คือ shop เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยคุณกดดันเขาได้ไหมนะครับผมโฮเขาได้ไหม ซึ่งอันนี้อาจจะต้องเป็นตัวโล่สลับกับตัวของตัวจ่ายของ หรือเป็นคนล็อกเลยก็ได้ ในขณะที่เพื่อนเนี่ยกดดันนะครับผมแล้วก็ลุยทางด้านฝั่งของ kitchen ให้แตก แล้ววัดใจไปเลย planting นะครับซึ่งก็เลือกสามารถ planting ได้บริเวณนี้ เลือก planting ได้บริเวณนี้นะครับผมแค่นั้นเลย นึกออกปะส่วนเพื่อนบริเวณนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวโฮหรือว่าอาจจะเป็นตัวคนที่จ่ายของนะครับที่สามารถยืนโฮได้จ่ายของที่เป็นการ flank ได้อะไรแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของการ rush เข้าไปนะครับ ก็เชียร์นะ ไม่ค่อยชอบแต่ว่านำเสนอละก็ผมก็เลยจะเชียร์ว่าลองดูนะครับผมถ้าเกิดมีตี้แบบว่า 1 คน 2 คน ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะจังหวะชิงจังหวะลักไก่ ยิงคนเสร็จแล้ววิ่งออกก็ได้ หรือถ้าเกิดครบ 3 คน 4 คนแล้วอยากทำนะครับผมแล้วปล่อยเพื่อนเหงา อีกคนก็ทำได้เหมือนกันนะ5คนยิ่งสนุกใหญ่เลย ถูกปะ <laughs> อ่ะไอเดียก็เป็นประมาณนี้ฮะ จบ เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของอะไรครับ มันก็จะเป็นเรื่องของตัวโอเปอเรเตอร์ที่เหมาะสมนะครับผมก็คือจริงๆก็คือเซตเดิมเลยนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้เสร็จเนี่ยผมอยากจะไฮไลท์ว่าตัวเจาะแล้วคือสามารถที่จะเคลียร์ได้ในที่นี้ผมว่าพวกของเอซพวกของฮิบานะเนี่ย work นะครับ ใช่ แล้วก็จะมีเทอร์ไมจริงๆก็ work แหละ แต่ว่ามันจะเสี่ยงตัวหน่อยนะจังหวะแรกกับจังหวะ 2 แต่ว่าผมว่าก็ไหวเหมือนกัน ตัวที่ไล่กดดันนะฮะกินแดนนะฮะและทำลายของได้นะครับผม ก็เยอะแยะแต่แปะไก่ก็ตามนี้ได้เลยแบ็กเบียร์ไลออนเดมอสโดเคบินะครับผมกันแฟงตัวหนึ่งก็ได้ หรือจะหยิบมาเป็น Gridlock อันนี้ผมว่า site เนี้ยได้เข้าอาคารรอขึ้นอาคารใช่ไหม Gridlock จะได้ช่วย support เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจน ก็ทำได้เหมือนกัน Gridlock ถือว่า work แล้วมี nade ด้วยครับ มีลูกซองด้วย ในกรณีที่ Hatch หรือว่าเป็น soft wall อยากทำ rotate เพิ่มนะ หรือเปิดแล้ว site เพิ่ม Gridlock ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับบัคสเลตนี่สุดตีนนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว support อย่างช่วงของ Shock Drone Forest ทำลายของสลับกับ support ถือปืนเพื่อนส่งของให้เพื่อนได้สุดยอดมากนะครับผม ทีนี้ที่เหลือก็จะเป็นพวกมอนตี้เป็นพวกบลิสครับผมคาปิเตากับหญิงก็น่าจะท้ายเกมเนาะ IQ กับลาวาก็คือสามารถสลับกันได้นะตามสถานการณ์ที่คุณคิดว่าเหมาะสมนะครับผมหรือว่าจะเป็นสายๆกึ่งโซโล่เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ เออแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกัน โอเคปะ มันจะเหลืออะไรมั่ง Grim ก็ไหวนะ ก็สามารถใช้ได้สิ้นเปลืองได้เลยนะฮะในการที่จะใช้โซนแล้วก็เดินไล่เป้าใส่คู่ต่อสู้ครับ Thatcher นี่ก็ดูหน้างานแล้วกันว่าจำเป็นจะต้องเคลียร์ในเรื่องของหน้าเจาะกับ gadget ที่อยู่ตรงฝั่ง garage ขนาดไหนเพราะว่า 10 เมตรเนี่ยถือว่าระยะเนี่ยมันแปะตามขอบตาม gadget ของฝั่งรับเนี่ยที่วางบ่อยๆประจำเยอะเหมือนกันเนาะ นะฝั่งของ supply ฝั่งของ garage ชิดตรงตู้น้ำ หรือแม้กระทั่งอยู่ตรงใกล้ๆกับเวลาที่จะอยู่ข้างบนลงข้างล่างเนี่ยคุณจะยิงอะไรทิ้งให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแล้วกดดันต่อก็ทำได้เช่นกันนะครับ Thatcher ถือว่าดีมากมี EMP ถึง 6 ช็อตให้ใช้งานครับผมโอเค ไปเข้าในส่วนของตัวเกมกันดีกว่าเด้อ มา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  มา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 Spectre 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 Outback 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 Spectre อ๋อสวิตได้ปะ play in match ดิแล้วก็บุกเลย ไป เงี้ยว มา ทีนี้ซัดเข้าไปนะครับเราจะมาแนวรัชนะครับผมแล้วก็เอาบลิสเข้ามาเลย
A bomb must be located and defused.
ไป ทีนี้พอเสร็จครับ เราก็วิ่งมาได้แบบนี้เลยครับระวังรอ spawn peek ระวัง spawn peek ระวังตรงนี้เสร็จคุณเข้ามาเสร็จปุ๊บ ถ้ามีข้อมูลตรงนี้รอแป๊บหนึ่งค่อยๆย่อง แล้วพอเสร็จปุ๊บเข้าได้เลยก็คือตรงนี้ ถ้าเกิดเคลียร์เห็นปะคุณก็จะมาแบบนี้พอเสร็จคือหลบตรงนี้ได้พอที่จะพ้นปุ๊บ ใช่ไหมถ้าเกิดเขาหลบแล้วคุณก็มาตรงนี้ แล้วเพื่อนก็ cover แล้วก็ถึง site ละซึ่งพอถึงจุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนอยู่หลังตรงนี้กับหลังตรงนี้ คุณก็แค่ต้องระวังพวก Nitro Cell หรือเขาวิ่งสวนออกมาตรงเนี้ยคุณก็จัดการถ้าเกิดมีเพื่อนมาส่งสามารถจัดการได้ก็ส่งแฟดนะครับผมหรือรอเพื่อนแป๊บนึงที่มันจะมาคลิปตรงนี้ นะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันติดเกินไปทางเรื่องของคุณก็มี2ทางก็คือคุณจะมาทางด้านฝั่งนี้ต่อ เพื่อมาเคลียร์ตัวที่มันแหลมตรงฝั่งกระดาษก็ได้ หรือถ้าเกิดสมมติจะใกล้หน่อยแล้วมันทิศทางเดียวกันนะครับ คุณก็สามารถตรงมาตรงนี้ได้ ต้องระวังตรงนี้ใช่ไหม ระวังนี้เสร็จปุ๊บคุณก็เตรียมพร้อมที่จะมาช่วยเพื่อนยัดตรงนี้ เห็นปะนะครับแล้วเตรียมเข้า ซึ่งมันก็ต้องระวังตรงนี้อย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเร็วพอคุณก็กดดันนี้ขาดได้เลย ส่วนคนที่อยู่ขาดนะครับผมนะฮะมันก็จะเห็นว่ามีมุมเนี้ยที่คุณสามารถที่จะล็อกเข้ามาได้พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กดดันแล้วส่งของบริเวณได้ล็อก rotate ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแคร์อะไรมากก็จะเหลือติดแค่มุมนี้เท่านั้นถูกปะแล้วก็จะเป็นมุมนี้ที่เพิ่มเติมมา ซึ่งอย่างที่ผมได้เกริ่นแล้วครับ ว่าเอาเนี้ย สามารถที่จะล็อกขาดได้แหละ นะครับผมเอามาโฮให้หรือก็จะมีเป็นตัว Nomad มาแอร์จับข้างบนนี้ก็ได้คิดล็อกมาขวางทางไว้ก็ได้ก็ work เลยครับเห็นปะเนี่ยก็โฟกัสแล้วซัดได้เลย อ่ะจบ <laughs> สิ้นคิดดีสำหรับผมนะแต่ว่ามันก็มันดีอะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป๊ะ เรามีโอกาสที่ได้เข้าไปในนี้แล้วลุ้น challenge นี้ได้เลยนะครับผมพอตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มาพอหลุดมาเสร็จปุ๊บเขาต้องปา nano cell มามันไม่มีทางเว้ยที่จะถึงได้แน่นอนนะครับผมมุมเนี้ยปายากมากที่จะถึง nano cell คุณก็แผนนะหันหลังแผนได้เลยอ่ะอะไรแบบนี้โอเค จบ คิดว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนความกับแล้วสำหรับ Outback ทั้ง4 ไซส์นั่นเอง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่ ในโอกาสถัดไป นะตอนนี้การเดินทางของเราก็ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับในเรื่องของแนวทางการบุกนั่นเองแล้วเจอกันในโอกาสถัดไปจ้าโอ้ yeah.